ครับผมสวัสดีครับผมนายวันชัยคงวันปานนะครับหรือเรียกสั้นๆว่ามิ้นนะครับผมผมเป็นวิศวกรงานระบบของบริษัท แอดวานซ์ มีท แฟบริเคชั่น นะครับผมดูแลในส่วนของการกำจัดของเสียของโรงงานครับผมบริษัททำเกี่ยวกับธุรกิจอาหารครับผมเป็นโรงงานไส้กรอกครับผม ปัญหาของบริษัทจริงๆก็คือปริมาณกากตะกอนแล้วก็ค่ากำจัดของเสียปัญหาเรื่องกลิ่นดังนั้นเราก็เลยหาเจ้าเครื่องจักรที่จะมาลดคอสในส่วนตรงนี้นะครับผม ต้องเกริ่นนำเลยนะครับว่าเจ้าตัวเครื่องจักรนี้ก็คือทางผู้บริหารเขา เล็งเห็นเป็นเครื่องจักรนี้คือก่อตั้งตั้งแต่พร้อมโรงงานเพื่อทดลองใช้อนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่ายอดผลิตเราสูงขึ้นจำนวนของเสียเราก็เยอะขึ้นต้องหาสิ่งที่จะมาลดคอสเรื่องการกำจัดของเสียในส่วนของพวกนี้ครับผม การใช้งานของเจ้าเครื่องนี้ก็คือใช้ มาสักพักหนึ่งแล้วครับเป็นระยะประมาณหนึ่งปีครับผมประสิทธิภาพถามว่า เรื่องการลดคอสสิ่งที่ผมเกริ่นมาครั้งแรกนะก็คือเรื่องกลิ่นลดลงเยอะครับเรื่องจำนวนของกากตะกอนก็ถือว่าลดไปปริมาณที่เยอะมากครับผมจากเมื่อก่อนที่ว่ารีดมาเปียกๆยังไม่เป็นอของตัวอบแห้งนี้ก็ตีเป็นรวมๆก็ประมาณเจ็ดตันต่อวันได้เครื่องอบเจ้าตัวนี้มาก็ลดลงมาเหลือประมาณหนึ่งตันต่อวันก็ลดได้เยอะครับ ทางผู้บริหารเขาก็มองว่ากากตะกอนเนี้ยมาสามารถเอาไปทำประโยชน์อะไรได้มั่งเขาก็ กำลังส่งเข้าไปวิจัยอยู่ว่ามีแร่ธาตุอะไรที่เหมาะสมกับการเอากลับมาทำปุ๋ย โดยที่ไม่ทิ้งให้มันเสียเปล่าครับผม ตอนนี้กำลังทำวิจัยอยู่ครับผม เครื่องนี้ติดตั้งมาตั้งแต่ เริ่มเริ่มสร้างบ่อบำบัดก็คือเป็นเครื่องแรกที่นำเข้า มาติดตั้งในประเทศไทยใช้งานไม่ยากครับเป็นการทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วครับพี่การสตาร์ทการรันเครื่องใช้งานง่ายการดูแลบำรุงรักษาก็ง่ายครับตั้งแต่ติดตั้งมาก็ยังไม่ไม่มีเคสเครื่องจักรที่เราติดตั้งเนี่ยพบปัญหาแล้วก็ไม่เกิดเหตุอุบัติเหตุใดๆเกี่ยวกับการบำรุงรักษา ต้องขอขอบคุณบริษัท ทีโปรเกส บริษัท HiCOP ENERGY ครับผมที่ให้คำปรึกษาตั้งแต่ ก่อนที่เข้ามาเริ่มที่จะวางแผนงานเกี่ยวเกี่ยวกับระบบบ่อบำบัดครับแล้วก็ให้คำแนะนำให้ความรู้แล้วก็เริ่มติดตั้งแล้วก็เริ่มนำมาใช้งานช่วยดูแลในเรื่องของการ service แล้วก็การเข้ามา training พนักงานที่ว่าใช้เครื่อง อบกากตะกอนนี้ครับผม